ถ้านักการเมืองเห็นเราเป็นควาย ถ้านักการเมืองเนี่ยสามารถจะป้อนหญ้ากับเราได้ นกเอี้ยงบนหลังเราเนี่ยไม่เคยที่จะบอกกับเราเลยว่าไอ้ควายเอ้ยมึงไปกินหญ้าหวานเขาได้ยังไงมึงรู้หรือเปล่านกเอี้ยงอย่างกูเนี่ยเห็นมึงกินหญ้าหวานพวกเขาแล้วกูทรมานใจมากเลยนกเอี้ยงเอ๋ยก็เล่าว่าอย่างนี้เขาคุยกับควายว่าอย่างนี้เรายังคงเคี้ยวเอื้องยังคงเคี้ยวหญ้าหวานของนักการเมืองอยู่และนักการเมืองเนี่ยหญ้าหวานของนักการเมืองคือเศษเนื้อข้างเขียง แล้วเขาดูถูกว่าเราเป็นควาย เรายังคงให้เขาดูถูกย่ำยีหัวใจเราอย่างนั้นหรือเพียงว่าเขาดูแลสารทุกข์สุขดิบน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างลูกเขาเรียนไม่ได้หรือเอาเอาเอาโฉนดมาจำนำหรืออะไรแบบนี้อะไรแต่พอเราซึ่งเป็นสื่อมวลชนทั้งหลายทั้งปวงในประเทศนี้ถ้าเราได้ยินนักการเมืองท้องถิ่น พูดว่าประชาชนที่เลือกเขาเนี่ยมันจะต้องเลือกเขาไปตลอดปีตลอดไปจน